ดินแดนนี้เมืองดังโนรา สุดตา มีเข้ามีเล ลูกสวนยาง ลูกชาวตังเก ปนเป สำเนียงทองแดง ดินแดนนี้นั้นคือปากใต้ มากมายวัฒนธรรม หนุ่มสาวตาย รูปกายผิวดำ หัวคำชวนแลโน รา ว่าโอว่าแอ นั่งลุงโน รา ช่วยกันรักษา คู่ดา